สวัสดีครับ แน่นอนครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทั่วประเทศนะครับเข้าสู่การถ่ายทอดสดนะครับการประกาศผลในสัปดาห์ที่ 4 ของ The Star ค้นฟ้าคว้าดาว
ฟ้าคว้าดา ว เอาสิตบมือได้นะ
<laughs> วันนี้เรามาลุ้นกันนะฮะทั้งคุณผู้ชมที่อยู่ที่นี่และทางบ้านทั่วประเทศเลย
ทั่วประเทศเลยครับในทุกสัปดาห์ครับในวันอาทิตย์ครับผู้แข่งขัน1คนที่มีคะแนนน้อยที่สุดจะไม่ได้ไปต่อกับเราและจะเป็นอย่างนี้ไปทุกสัปดาห์จนกว่าเราจะได้ The Star คนใหม่ของเมืองไทยครับ
ครับและแน่นอนนะฮะอยู่กับเราจนกว่าเราจะได้ The Star คนใหม่ของเมืองไทยแน่นอนขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่โจพี่ม้าพี่เพชรครับสวัสดีครับ
ครับ เอาล่ะวันนี้เราจะได้รู้กันแล้วว่าคำตัดสินจากคนไทยทั้งประเทศจะเป็นอย่างไรนะครับผมลองคิดดูสิครับลองคิดดูว่าจากผู้คน 20,000 กว่าคนครับผมกลายมาเป็น8คนสุดท้ายและในค่ำคืนนี้จะเหลือเพียงแค่4คนเท่านั้น และนี่คือคนเก่งของเราครับผม5คนสุดท้ายจาก The Star ค้นฟ้าคว้าดาว หมายเลข1น้องสาว The Star ผู้จะมาคว้าฝันด้วยตัวเองเกจินภักดิ์เปียกลิน หมายเลข3หนุ่มสุพรรณผู้มุ่งมั่นในความฝันกันนภัทรอินใจเอื้อ หมายเลข5หนุ่มน้อยหน้าตาดีผู้เป็นความหวังของคนทั้งครอบครัวเซนปฏิภาณหล่อเสถียร หมายเลข6หนุ่มอีสานหมัดหนักผู้หลงรักเสียงเพลงโตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์และหมายเลข8หนุ่มนักศึกษาแพทย์ร่างเล็กผู้มีรอยยิ้มเป็นอาวุธฤทธิ์เรืองฤทธิ์สิริพานิช
และเมื่อวานนะฮะโจทย์การแข่งขันทั้งเพลงป๊อปชาร์และป๊อปแดนซ์เนี่ยนะฮะก็เรียกว่าครบ 2 รสชาติเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราไปชมผลงานของพวกเขากันนิดนึงนะครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับ
เซนหมายเลข5มาในเพลงอย่าฝากความหวังและโอละหนอไมเลิฟ
เกินไป เพราะฉันไม่ได้มี ทุกอย่าง โอ้และน้องน้องรอดีๆเรื่องพันนั้นเนี่ยต้องใช้เวลาชาติก่อนทำบุญกันไว้คงไม่ได้ไปไกลตาพี่จะกลับมาหาอีกครึ่งปี
โตโน่หมายเลข6มาในเพลงไม่กล้าบอกเธอและฝากเลี้ยง
ฟังหรือเปล่า อยากเอ่ยเรื่องราว ที่มันยังค้างคาใจ ฝากให้เธอเลี้ยงดู ให้อยู่กับเธอแล้วกัน อยู่กับฉันมันก็คงไม่ได้การ
ริทหมายเลข8มาในเพลงเธอรู้หรือเปล่าและรักกันไหม
ความเหงากับความว่างเปล่าปวดร้าวเพียงใด รักกันไหมหัวใจมันอยากจะเดิน รอแต่เธอเมื่อไรถึงจะสนองรักกันไหมหัวใจมันอยากจะตีตราจองเธอ
เกตหมายเลข1มาในเพลงหญิงไทยและทำเป็นไม่ทัก
ข้างในเข้มแข็ง เป็นคนที่แข็งแรงเรื่องหัวใจ ทำไมนะจำเป็นไม่ทักจำเป็นไม่ทัก
กันหมายเลข 3 มาในเพลงของที่เธอไม่รักและช้าไม่กลัว
เขาที่เธอนั้นฝังใจ แม้จะนานสักเท่าไร เช้าไม่กลัวไม่กลัวก็กลัวจะไม่เช้าเช้าแค่ไหนก็ไหว ขอมือน้อยเธอนั้นก็กุมมือฉันไว้พ้นคืนนี้
นี่เป็นผลงานบรรยากาศเมื่อวานนี้นะฮะเรียกว่าครบทั้ง 2 รสชาติเลยนะฮะเรามาทบทวนผลคะแนนจาก100เสียงในห้องส่งกันนิดนึงนะครับอันดับที่ 1 ได้ไป 32 คะแนนนะครับฤทธิ์ครับ อันดับที่2นะครับเท่ากัน 2 คนได้ไปคนละ 28 คะแนนนะครับกันละเซน อันดับที่ 4 ได้ไป 10 คะแนนนะครับเกตครับ และอันดับสุดท้ายนะครับได้ไป 2 คะแนนนะครับโตโน่
และตอนนี้ครับคะแนนจาก100เสียงในห้องส่ง และคะแนนจากคนไทยทั้งประเทศถูกรวบรวมเรียบร้อยแล้วค่ำคืนนี้เราจะได้ทราบกันว่าใครจะได้เป็น 4 คนสุดท้ายของ The Star ค้นฟ้าคว้าดาวครับ
ใช่แล้วนะฮะและตามธรรมเนียมนะครับในช่วงหน้านะฮะศิษย์เก่า The Star ของเรา สาวสวยเต้นเก่งมาก ใครเอ
วัน่เดอร์แกรน
ย เย้มาแน่นอน
แน่นอนนะฮะมาแน่นอนครับเราจะได้พบกับเธอแน่นอนการกลับมาเยือนบนเวทีนี้อีกครั้งของ Wonder Grand อีกสักครู่เดียวกับ The Star ค้นฟ้าคว้าดาว